ตอนนี้เรากำลังจะหนีโควิดไปเมืองเฟือง <laughs> หนีเมืองกรุงอันวุ่นวายไปสู่บ้านนอกบ้านนา สภาพเลี้ยงควายคือเก่า แค่เด็กบ้านบ้านแค่เล็กเลี้ยงควาย ไอเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เมื่อแล้วเป็นลูกน้องคนอื่นไปเป็นเจ้านายเป็ดไก่งัวควาย <laughs> อ่าตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดเมืองสังทอง เอ้ยบ่แม่น <laughs> เมืองนาทรายทองค่ะก็ออกนอกเมืองมา เราจะเดินทางไปพร้อมๆกัน โอ้น้ำลายฟง เราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
สำหรับการเดินทางไปเมืองเฟืองเนาะแม่นเราจะใช้เส้นทางเดียวกับไปวังเวียงเลยคือเส้นทางเลขที่ สิบสาม แต่ว่ามันมีจุดแยกอยู่บ่อนหินเหิบเนาะคือเขาเจ้าเอิ้นว่าสามแยกหินเหิบหรือว่าบ่อนที่เขาเจ้าขายเครื่องเนาะเป็นตลาดของหินเหิบพอไปฮอดสามแยกให้เราเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายเข้าไป เลี้ยวซ้ายเข้าไปเล็กน้อย แล้วจะเจอสามแยกอีก ถ้าไปซื่อมันจะเป็นขวาแม่นบ่ให้เราเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นหินเหิบคือเก่า เส้นทางก็จะเป็นทางแดงเนาะเพราะว่าเขาเจ้ากำลังอ่ากำลังซ่อมแปลงเส้นทางอยู่กำลังเฮ็ดเส้นทางใหม่ว่าซั่นซะอ่าให้เราขี่ซื่อเลยบัดนี้ ขี่ตามเส้นทางนี้ไปเลยเนาะ เส้นทางดีส่ำใดให้เบิ่งจากการสั่นไหวของพวงมาลัยเด้อ พวงมาลัยอยู่หน้ารถเจ้า เส้นทางมันก็จะคดเลี้ยวหน่อยนึง เพราะว่าไปตามห้อมภูห้อมผาเนาะ เส้นทางก็ยังเป็นทางแดงอยู่เนาะ เพราะว่ายังแปลงบ่ทันแล้วเทื่อ อ่ะ ขี่มาโดนเติบเราก็จะได้เจอทางยางอีกครั้งเนาะ หมายความว่าเราใกล้เข้าเขตเมืองเฟืองแล้ว อ่ะ ไผว่าทางเมืองเฟืองขี้ร้ายเนาะ ที่จริงมันงามเลย แต่ว่าทางที่มาเมืองเฟืองหั้นมันขี้ร้ายต่างหาก เออ อันนี้ก็ เอ้ย มันทางทางเมืองเฟืองงามแล้วเด้อ อ่ะ ไป เข้าเข้าเขตเมืองเฟืองแล้ว พอเข้าเขตของตัวเมืองเล็กน้อยหรือว่าเห็นบ้านเรือนประชาชนแล้วเนาะ ขี่เข้าไปเล็กน้อยจะเจอสามแยกเนาะ เอิ้นว่าสามแยกบ้านท่า ถ้าไผถ้าไผต้องการอยากไปกินดื่มอยู่แคมป์น้ำหรือว่าหาดที่เขาเจ้าโปรโมตลงเฟซที่มันงามๆคือกับอยู่วังเวียงหั้นนะ ให้เราเลี้ยวขวา แต่ถ้าไผประสงค์อยากไปวัดเนาะที่วัดที่วัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีชื่อเสียงนั่นก็คืออ่าวัดสินไสยารามเนาะ ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางเหนือเนาะ ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางเหนือ นอกจากวัดสินไสแล้วก็ยังมีวัดอ่าน้ำเมืองเนาะ อืม ถ้าไผถ้าไผต้องการประสงค์จะไปวัดก็ให้ขึ้นทางเหนือเนาะ เออ แต่ว่าบ้านปอกอยู่ทางเหนือเนาะ ปอกก็จะเลี้ยวเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายขึ้นไป อ่า นี่เด้อ เส้นทางเมืองเฟืองบ่ได้ขี้ร้ายเด้อ งามแล้วเด้อ แต่ว่าทางที่มามันลำบากหน่อยนึงเนาะ ทางที่มาเมืองเฟืองมันลำบากหน่อยนึง ปอกสิขอถ่ายฮอดแต่อ่าตลาดเมืองเฟืองเนาะ เพราะว่าแบตมันใกล้จะหมดแล้ว <laughs> ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสเทื่อหน้าเนาะ ปอกจะมาเฮ็ดคลิปอ่าอ่าไปไปวัดบ้านโนนดีบ่ เออ เฮ็ดคลิปไปวัดบ้านโนนเนาะ เบิ่งเส้นทางว่า เออบ้านไปบ้านโนนหั้นเป็นแนวใด ถ้ามีโอกาสปอกจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย